สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ทุกคนนะ วันนี้โยมน้องเมษาจะอยู่กันที่เกมเต้าปูปลานั่นเองเนาะ วันนี้เราไปอยู่กันที่เกมน้ำเต้าปูปลาค่าย KingMidas จ้า เกมนี้นะเริ่มต้น 10 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ พี่ไหนสนใจก็ตามมาได้ที่พิกัดใต้คอมเมนต์เลย อ่ะ รอบนี้ออกปูปลากุ้งเนาะ อ่ะ มาเรา ไปที่ 20 บาทดีกว่าเนาะ เบ็ด 20 ไปเลย10 บาทมันน้อยไป มา อ่ะ เป็นปลาไก่ไปก่อนแล้วกัน อ่ะ ไม่ทันแล้ว เอ้ย เกือบไม่ทันนะ ปลาไก่ไปก่อนนะ อ่ะ ไก่ปลามาจริงๆจ้า ปลาเต้าไก่เนาะ ซื้อปวกมาดอกแรก180นะจ๊ะ อ่ะ เกมนี้นะ ทุนมากทุนน้อยหลักสิบหลักร้อยเล่นกันได้จ้า สามารถเล่นในมือถือได้ด้วยนะจ๊ะ มา ย้ำตัวเดิม ออกตัวเดิมไหมจ๊ะ ไหมจ๊ะ อุ๊ย โอ้โหย ไก่กุ้งจ้า ไก่ไก่กุ้ง กุ้งไก่ไก่ อ่ะ ไม่เป็นไร ติดตัวคูณมาด้วยเนาะ บวกมา60อ่ะ ไปตัวไหนดี ไก่ ปูแล้วกันเนาะ ไก่ปูแล้วกัน อ่ะ แล้วก็ลงปูปูไก่ไก่ไก่ ฮึบ ไก่ อ้าว ไก่กุ้ง เมื่อกี้ไก่กุ้งกุ้ง เอ้ย กุ้งไก่ไก่ รอบนี้ออกไก่ไก่กุ้ง อ่ะ ย้ำอีกทีนึงแล้วกันเนาะ สำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจอยากเล่นเกมนี้นะ ถ้าลองมองหาช่องทางก็ทักมาในสายได้เลยที่ @md19 มีนำหน้าด้วยนะจ๊ะ หรือว่าตามมาได้ที่พิกัดใต้คอมเมนต์เลยเนาะ ฮึบ มาคูณแจกขนาดนี้ โอ้โห กุ้งน้ำเต้าเสือ โดนไปดี โอ้โห โดนไปเรียบเลย อ่ะ ไป เสือกุ้งแล้วกัน แถมติดไก่ไปด้วยเนาะ ติดไก่ไปด้วยสักหนึ่งแล้วกัน มันอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกัน ฮึบ ยังไงสิ อ้าว กุ้ง อ้าว ยังไง โอ้โห เนาะ โอ้โห ไม่มีไก่มาเลยจ้ะ ดันโดดไปปูเฉย อ่ะ ได้อยู่นะ ได้มา40 บาท อ่ะ ลงตัวเดิมไปเลยจ้ะ ลงตัวเดิมไปเลยนะจ๊ะ ฮึบพับ ฮึบพับ ปึ๊บอุ๊ยอุ๊ยยังไง อ้าวอ้าวอ้าวไม่ได้ลงปลาเนาะ อ่ะได้เสือไก่มานะจ๊ะ ก็ยังดีได้มา80อ่ะดอกนี้ยังไงดีล่ะ ไปน้ำเต้าอะไรดีน้ำเต้าไก่ดีกว่าเนาะ อ่ะติดกุ้งไปด้วยเนาะ อุ้ยติดแบบนี้ ไม่น่าจะโดนหรอกน่าจะรอดอยู่อุ้ยลืมลงกุ้งฝั่งนี้ อ่ะน้ำเต้ามาแล้วหนึ่ง โอ้โห น้ำเต้าปูจ้ะ น้ำเต้าปูจ้ะ โอ้โหโดนไป อ่ะอีกทีดิ อีกทีดิอีกทีดิ อีกทีอีกทีอีกที โอ้โหคูณไม่ลงเลย อุ้ยเสือ เสืออะไรโอ้โหเสือเต้า เนาะ โอ้โหเนาะ ตัวตั้งเยอะดันออกเบิร์นโดนไปอีก อ่ะ น้ำเต้าต่อเนาะยังยืนที่น้ำเต้าเนาะไปแตะโดดไปน้ำเต้าปูแล้วกัน โดดไปน้ำเต้าปูแล้วกันเนาะติดปลาไปเลยอ่ะน้ำเต้าปูปลาเลย ดอกนี้น้ำเต้าปูปลาไปเลยจ้ะโอ้โหแล้วคูณฉ่ำมากแม่อุ้ยเสือ อุ้ย เสือไก่ โอ้โหอ่ะได้อยู่เนาะได้มา40ขอลงตัวเดิมได้ไหมน้ำเต้าปูปลาต้องมายังไงเซยังไงเซ ต้องมาละไปละไปละไปฮึบอุ๊ย ปูมเต้ามาแล้วสวยน้ำเต้าปูปลาจ้า สวยโอ้โหมีตุกคูณด้วยนะจ๊ะ โอ้โหดอกนี้ จุกจุกไป100 340วันเจี๊ยบเลยมาไปกันต่อ ไปกันต่ออย่าไปหย่องอย่าไปหย่องนะตัวเดิมไปก่อนนะคิดไม่ออก คิดไม่ออกบอกเบิ้ลไว้ก่อน ฮึบ อุ๊ยเสืออะไร โอ้โหเสือน้ำเต้า จะล่าแม่ โอ้โหเนาะ โดนไป20กรุบกรุบกริบกริบ น้ำเต้าอะไรดีละดอกเนี่ยน้ำเต้าไก่ปะ ติดกุ้งไปด้วยแถมน้ำเต้าไก่ไปเรายืนพื้นน้ำเต้าไก่ไป เฮ้ยกุ้ง เอ้ยโอ้โหกุ้งไก่เสือไอ้กุ้งปือเสือ เจ็บเลยจ้ะโดนไป200อีกทีดิ อีกทีดิอีกทีดิ รอบนี้ต้องมาละ ต้องมาแล้วต้องมาแล้วจ้า อุ๊ยเสืออีกแล้ว โอ้โหโดนอีกแล้วเนาะ โอ้โหเนาะ อ่ะบวกมา40อ่ะพอได้อยู่พอได้ อ่ะมันเสือมันออกที่จังเลยไหนไปเสือปลาสิ ไปเสือปลาสิ มาเสือปลามาไหมทีเนี้ยอ่ะยอมเล่นและเสือ อุ้ยน้ำเต้าไก่ดูนะพอตามเสือมันออก ฝั่งนู้น ทีเมื่อกี้ลงตะกี้ตาไม่ออก อ่ะมาดอกนี้ส่งท้ายกันไป ส่งท้ายไหม อ่ะส่งท้ายแล้วกัน ดูก่อนนะว่ามาดีไหมถ้ามาดีก็ไปต่ออีกเม็ดหนึ่ง โอ้ยคูณแจกมากจ้ะรอบนี้อุ้ยปู ไม่ได้ลงโอ้โหปูกุ้งโอ้โห โอ้โหยังไงไม่เข้าแบบนี้ อีกทีแล้วกัน ขออีกทีนะดอกนี้จริงจังละอะไป ปลาไก่เหมือนเดิมนะ ปลาไก่ไป อ่ะดอกนี้ส่งท้ายจริงๆละขอบคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เมษาด้วยนะจ๊ะสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจก็ตามมาได้ที่พิกัดใต้คอมเมนต์เลยนะจ๊ะอ้าวปลาไก่แบบนี้ติดคูณอีกต่างหากหวานเจี๊ยบเลย อ่ะสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ